กินบะหมี่แห้ง คือไปนอนเพิ่งตื่น ตอนทุ่มหนึ่งอ่ะ ลูกชายเอาเอกสารไปต่อทะเบียนรถมาให้แล้วเราก็เหนื่อยมากไม่มีปัญญาลงมาเอา พอตอนนี้ลงมาเอาก็มันสึกโง่ ลูกชายยิ่งแก่ยิ่งโง่40แล้วนะ โง่แบบ บอกว่าให้ใส่ช่องกลางมันไปใส่ช่องหนึ่งซึ่งเราเอาไม่ได้ อ่ะ มาพูดถึงพิงกี้ก่อนเมื่อประมาณสัก ทุ่มหนึ่งนั่นแหละ ก็ได้รับการปล่อยตัว ได้รับการปล่อยตัวแล้ว ศาลให้ประกันในวงเงิน5 ล้านบาท โดยมีเพื่อนเธอมารับเธอนั่งไปกับรถนะคือใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวแต่มีดราม่าก็คือทำไมผมยาวทำไมเป็นอภิสิทธิ์ชนทำไมไม่ต้องตัดผมเหรอ แล้วก็มีดราม่าอีกว่า ทำไม พอเขาหน้าตาสวย หน้าตาดี ศาลก็ให้ประกันเหรอ แล้ว คนที่ เดือดร้อน ที่โดนโกงไปเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ต้อง มารับกรรมเป็นหมื่นหมื่นคนด้วยกัน เป็นหนี้เป็นสินบางคนเกือบจะฆ่าตัวตายนี่คือดราม่าที่เกิดขึ้น แต่ศาลเขาก็มีเงื่อนไข ห้ามออกต่างประเทศรายงานตัวทุก7 วัน เงินเปิดตรงนี้เปิดแล้วมันจะพุ่งมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไม่ร้อนแล้วเราจะไม่สบาย เพิ่งตื่น มีดราม่า แล้วก็มาขึ้นมาเอาเนื้อพา วันนี้ก็แถลงข่าวพูดมาก แต่ยอมรับว่าตบจริงแต่ว่าแค่แตะ แล้วก็ไม่มีเรื่องที่ว่า แจ้งความอะไรเลยไม่มี ถ้ามีจะกลับมาได้ไง บอกให้ฟังจากปาก ของดาราคนนั้น ทำเนี่ย ก็ฟังฮะ ทำนี้ถ้าไม่ได้ลดราคา 50% เนี่ย อันนี้3ห่อนะ285 บาท ก็นับว่าแพงนะเพราะว่า คนจนไม่มีสิทธิ์กินหรอก เนี่ย285 บาท แต่ตอนนี้เขามีลด 50% เนี่ย ฉลองเปิดร้านใหม่ถึงวันที่5ก๋วยเตี๋ยวหมู รสดีเด็ดบายนบรสดีเด็ดก๋วยเตี๋ยวหมูบายนบเพิ่งเปิดขายก๋วยเตี๋ยวหมู จุฬาซอย 5มาถึงแจ็คสันหวัง หมอกองขวัญ นางไป สะกิดตอนที่ปาร์ตี้ นางไปสะกิด แจ็คสันหวังที่กรอกเหล้านาง ปรากฏว่า โดน ติ่ง ของแจ็คสันหวัง อุ้ยเข้าไป ทัวร์ ตัวนางจนนางก็ออกมาขอโทษ แล้วมีดาราดัง ให้สัมภาษณ์นักข่าวบอกว่าที่ไปเจอแจ็คสันหวังนะเป็นเพราะว่าทางคนที่จัดคอนเสิร์ตก็เชิญมา แล้วก็ได้ค่าตัว ไม่ได้เสียตังค์เข้าไปเพื่อสัมผัส เขาเชิญมา แล้วก็หงทองลอตเตอรี่ออนไลน์ คุณวีทิตภา แอปลอตเตอรี่ออนไลน์หงทอง ในเพจเขาอะหงทองสำนักงานใหญ่ แจกเสื้อ15ตัว มูลค่า 24,000 บาท โดยมีกติกาทางเพจเขา ฉันก็มานั่งคิดว่าโอ้โห เสื้อยืดนะ ที่แจ็คสันหวังใส่นั่นแหละเล่นคอนเสิร์ตมีตาอะไรตรงข้างๆมีสามสีสีดำสีขาวสีเทา15ตัว 24,000 มันลงตกตัวหนึ่งแม่ง 2,000 บาทนะ ใช่แบบว่า10ตัว สมมติว่า 1,500 10ตัว 1,500 7 5 25 5 1 5 7โอ้โห ตัว 1,600 เสื้อยืดที่อะไรตัว 1,600 แพงชิบหาย เขาบอกว่ามีผับหนึ่ง คนอยากสัมผัส แจ็คสันหวังว่ามีปาร์ตี้เขาโฆษณา ขายโต๊ะละ 150,000 นางก็ซื้อ เพื่อที่จะได้ไปสัมผัสแจ็คสันหวัง ปรากฏว่า อะไรรู้ไหม ยกเลิก นางบัตรซวยไปเลย ซื้อโต๊ะอ่ะ VIP อ่ะ 150,000 ก็ยังซื้อเลย ดูสิ แม่ค้าออนไลน์ ก็ขอแจมกับแจ็คสันหวัง ด้วยการเป็นอะไรอ่ะ co-sponsor ฉันยังไม่รู้ว่า co-sponsor แปลว่าอะไรนะ ไม่รู้พูดถึงอะไร ถึงจะลงทุนนะ ขอให้ได้ไปแบบใกล้ๆขอให้ได้ซีน ขอให้ได้แบบเซลฟี่ เพื่อที่จะไปต่อยอดจากธุรกิจของตัวเองไง มีคนถามฉันบอกว่า แม่เคยไปถ่ายรูปร่วมกับแจ็คสันหวังไหม กูไม่ให้กล้าหรอกทุเรศ ต่อให้กูไป เดินที่ดีวันแล้วเจอมันกูก็เดินหนีกูไม่ไปเหมือนใครที่วิ่งก็ไปหาละไม่เคย กูยิงจะไปหาเจอดาราพิธีกรคนไหนกูก็ไม่เคยวิ่งไปเฮ้ยไม่มีแต่เขามาขอกูถ่ายรูป มึงรู้หรือเปล่า อร่อยอร่อยแต่ถ้าเขาไม่ลด 50% มันแพงนะ บะหมี่ชามละ95 บาทมึงว่าแพงไหมนะ70ก็พอแล้ว มันแพงไง95 บาท มีคนคอมเมนต์บอกว่าผู้จัดการพิงกี้ไม่เห็นออกมาแถลงข่าว มันน่าแถลงไหมละมึง ออกจากคุกก็น่าแถลงไหมล่ะ แล้วถ้าสมมติว่า ไปพูดอะไร ที่มันเยอะแยะเป็นข่าว เดี๋ยวศาลถอนประกันว่ายังไง เก็บตัวเงียบๆดีกว่าจริงๆ เมื่อวานนี้ ก็ ตำรวจไปจับทุนจีน ไปค้น สันทนะ ก็ออกมาพูดบอกว่าให้สัมภาษณ์บอกว่า ทำไม ตู้ห่าวไม่ผิด เขารักประเทศไทย เขาไปลงทุนในประเทศไทย ผิดตรงไหน ผิดเจ็ทำผิดกฎหมายเปิดบ่อนเปิดซ่อง เปิดผับ เปิดพนันออนไลน์ จนรวยเป็นหมื่นหมื่นล้าน เอาเงินเข้ามาฟอกแต่ไม่ผิดได้ไง มันคือพวกที่สีจิ้นผิงเขาไม่เอา สีจิ้นผิงก็เห็นด้วยกับประเทศไทย ที่ปราบปรามพวกนี้ เขาเห็นด้วย พิงกี้อยู่ในรถนะเขายกมือสวัสดีนะ ทำ I love you แล้วก็ bye bye ด้วย แล้วก็สวัสดีด้วย ยิ้มแย้มแจ่มใส ก็ นางเข้มแข็งมาก เข้มแข็งมาก แต่แม่ไม่ได้ประกันผู้ชายพี่ชายไม่ได้ประกันนะ แต่พิงกี้เขาเป็นคนรักแม่รักครอบครัว คิดว่า ออกมาแล้วนางก็ต้องหาทางช่วยเหลือแม่ของนางแหละ บอกว่า หมอของขวัญไปสะกิด แจ็คสันหวังให้กรอกเหล้านางเขาไม่กรอกผู้หญิงเขากรอกแต่ผู้ชายเขาเกมกรอกเหล้า3 วิไง แล้วก็โดนแจ็คสันหวังเนี่ยส่ายหัวแล้วเดินหนีไป แล้วก็มีดาวอากาเซ่ เข้าไปโจมตีด่านาง นางบอกคิดไม่เห็นว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ ดูหน้าแจ็คสันหวังเลย หมอของขวัญก็อยากได้ซีนเนาะ อยากได้ซีนไง แต่คิดไม่ถึงเลยว่า เราอากาเซ่แปลว่าอะไรวะ ใครรู้บ้างว่าเหล่าอากาเซ่แปลว่าอะไร มีคนถามบอกว่า ละครพิงกี้ดงดอกไม้ on ดงดอกไม้ on air ดูอย่างนั้นไม่ได้ดู เดี๋ยวนี้ไม่เคยดูละครเลย นอน โอ้ยมาดูน้องอเล็กหล่อมาก เนี่ยดูดิ2 อาทิตย์เหมือนเด็กเกิดวันที่22อ่ะ8 วันเอง9 วันเองยังกับเด็ก1 ขวบดูหน้าตาเลย โง่เฮงดีมาก เขาบอกหูอย่างเงี้ยได้เป็นเจ้าคนนายคน แล้วหัวอย่างเงี้ย คนรวย เนี่ยหัวอย่างเงี้ยวาสนาดีคนรวย ดูโง่เฮงน้องอเล็กลูกบุ๋มปนัดดา ใครรู้ไหมคำว่าเหล่าอากาเซ่แปลว่าอะไร มาดูพิงกี้กัน มีคนต่อว่าเยอะแยะบอกว่าทำไมได้ รับอภิสิทธิ์ทำไม ไม่โดนตัดผมอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่ได้โดนพิพากษาไง ยังเป็น ฝากขังอยู่ไงแต่ถ้าตัดสินเด็ดขาดก็คงต้องตัดผมนี่ไงนางผมยาวเห็นนะป่ะแต่นางก็ผอมไปเยอะเลยแต่แววตานางแจ่มใสนะ กลุ่มแฟนคลับ มีแน่ อีเวทีหนึ่งอ่ะที่มันไม่ยอมให้นางงามมันไปร่วมอ่ะ มันก็คงกลัวแบบนี้แหละ กลัวว่าเกิดพลาดขึ้นมา เกิดพลาดขึ้นมาจะโดนถล่มไม่คุ้มกับเงินที่ได้ ม้าอรนภากฤษฎีโพสต์อินสตาแกรมบอกว่า รายการคุยแซ่บโชว์พรุ่งนี้ น้องเอ็มสะดวกออกรายการคนเดียวยังไม่อยากเจอพี่พรุ่งนี้มีอะไรรายการมีแต่น้องเอ็มโอ้พี่ม้าก็อย่าไปยุ่งกับมันพอแล้วพี่ม้า อย่าไปยุ่งกับมัน